ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่องฆราวาสชั้นเลิศและการกระทำให้เหมาะสมกับเวลา ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับปฐมธรรมหน้า ยี่สิบเจ็ด และหน้า สองร้อยสามสิบเจ็ด จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่ ยี่สิบสี่ หน้าที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ข้อที่ เก้าสิบเอ็ด และเล่มที่ ยี่สิบเอ็ด หน้า หนึ่งร้อยแปดสิบแปด และข้อที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ข้าบดี ในบรรดากามโภคีเหล่านั้น กามโภคีผู้ใด แสวงหาโภคทรัพย์โดยธรรม โดยไม่เคียจครัด ครั้นแสวงหาโภคทรัพย์โดยธรรมโดยไม่เครียดครัดแล้ว ทำตนให้เป็นสุขให้อิ่มหนำด้วย แบ่งปันโภคทรัพย์บำเพ็ญบุญด้วย ไม่กำหนัดไม่มัวเมาไม่ลุ่มหลงมีปกติเห็นโทษมีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออก บริโภคโภคทรัพย์เหล่านั้นอยู่ด้วย ข้าบดี กามโภคีผู้นี้ ควรสรรเสริญโดยฐานะทั้งสี่คือ ควรสรรเสริญโดยฐานะที่หนึ่ง ในข้อที่เขา แสวงหาโภคทรัพย์โดยธรรม โดยไม่เคียจครัด ควรสรรเสริญโดยฐานะที่สอง ในข้อที่เขาทำตนให้เป็นสุขให้อิ่มหนำ ควรสรรเสริญโดยฐานะที่สาม ในข้อที่เขาแบ่งปันโภคทรัพย์บำเพ็ญบุญ ควรสรรเสริญโดยฐานะที่สี่ ในข้อที่เขาไม่กำหนัดไม่มัวเมาไม่ลุ่มหลง มีปกติเห็นโทษมีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออก บริโภคโภคทรัพย์เหล่านั้น ข้าบดี กามโภคีผู้นี้ควรสรรเสริญโดยฐานะทั้งสี่เหล่านี้ ข้าบดี กามโภคีจำพวกนี้เป็นกามโภคีชั้นเลิศ ชั้นประเสริฐชั้นหัวหน้าชั้นสูงสุด ชั้นบวรกว่ากามโภคีทั้งหลาย เปรียบเหมือนนมสดเกิดจากแม่โค นมส้มเกิดจากนมสด เนยข้นเกิดจากนมส้ม เนยใส เกิดจากเนยข้น หัวเนยใสเกิดจากเนยใส หัวเนยใสปรากฏว่าเลิศ กว่าบรรดารสอันเกิดจากโคทั้งหลายเหล่านั้น ข้อนี้ฉันใด กามโภคีจำพวกนี้ ก็ปรากฏว่าเลิศกว่าบรรดากามโภคีทั้งหลายเหล่านั้น ฉันนั้น ภิกขุทั้งหลาย กาละสี่ประการนี้อันบุคคลบำเพ็ญโดยชอบให้เป็นไปโดยชอบ ย่อมให้ถึงความสิ้นอาสวะโดยลำดับ กาละสี่ประการเป็นอย่างไรเล่า หนึ่ง ฟังธรรมตามกาล สอง สนทนาธรรมตามกาล สาม ทำสมถะตามกาล สี่ การทำวิปัสสนาตามกาล ภิกขุทั้งหลาย กาละสี่ประการนี้แล อันบุคคลบำเพ็ญโดยชอบให้เป็นไปโดยชอบย่อมให้ถึงความสิ้นอาสวะโดยลำดับ ภิกขุทั้งหลายเมื่อฝนเม็ดใหญ่ตกบนภูเขา น้ำไหลไปตามที่ลุ่ม ย่อมยังซอกเขา ลำธารและห้วยให้เต็ม ซอกเขาลำธารและห้วยเต็มแล้ว ย่อมยังบึงน้อยให้เต็ม บึงน้อยเต็มแล้วย่อมยังบึงใหญ่ให้เต็ม บึงใหญ่เต็มแล้วย่อมยังแม่น้ำน้อยให้เต็ม แม่น้ำน้อยเต็มแล้ว ย่อมยังแม่น้ำใหญ่ให้เต็ม แม่น้ำใหญ่เต็มแล้วย่อมยังสมุทรสาครให้เต็ม แม้ฉันใด กาละสี่ประการนี้ อันบุคคลบำเพ็ญโดยชอบให้เป็นไปโดยชอบ ย่อมให้ถึงความสิ้นอาสวะโดยลำดับ ฉันนั้นเหมือนกันดังนี้